จังหวัดพะเยา Happy New Year พะเยานี่
อ่ะถ่ายเอาน้องถ่ายด้วย
<laughs> นี่
สองสาม
โอ้
เอาพี่ยุยืนกับพี่อาตรงนี้
โอ้มีคนเล่นน้ำด้วย
ยืนกับพี่อาตรงนี้
มีคนเล่นน้ำด้วยไม่หนาวอ่ะเนี่ย
พายเรือคายัก
ฮะ อ๋อพายเรือ
ยืนกับน้องตรงนี้
พายเรือพยัคฆ์ อ่า
หนึ่งสองสามยิ้มด้วย
โอ้ไฟ ไฟสวยเลยเนี่ย ไฟสวยเลย
ยิ้ม
โอ้ ไฟสวยเลย พะเยาแผนที่พะเยา แผนที่พะเยา พะเยา ต้นไม้เขาติดไฟทุกดวงเลย โอ้ สวยเลยตรงนี้ มีนักร้องด้วย โอ้ โอ้โห กวาน พะเยา เวลาหกโมงครึ่ง มีเรือด้วย มีเรือด้วย โอ้ มีเรือด้วยพี่ เขา
มานี่พี่อามานี่
เรือเขาทำอะไรครับน่ะ น่ะ
มีเด็กอยู่ด้วยเหรอ
เออ วิวโคตรสวยเลย
ไม่แบบว่าคนต่างชาติเขา
เนาะ ผมก็ผมไม่เคยมาเวลานี้อย่างเงี้ยนะเนี่ย
ไม่แบบต่างชาติเขา
เนี่ย อ๋อ
คนต่างชาติอะพายเรือเล่นอะ
เฮ้ยวิวสวยจริง
พระอาทิตย์กำลังลงด้วยนะพี่เนาะสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
พายเรือตัวอะมีเด็กด้วยอะ
อืม อันนี้ม้า อันนี้ม้า
แต่พี่อายืน
อันนี้ม้า
ยืนตรงนี้ลูกพี่อายืนตรงนี้ก็พอ
โอ้มีทรายด้วยเนี่ย มีทราย มีทราย มีทรายเด็กๆเล่นทราย ทรายหิมะ โอ้โห วิ่งแข่งกันแล้ว วิ่งแข่งกันแล้วไปไปเดินไปครับ เดินไป เดินไปครับ โอ้ เดินไปครับ โอ้อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรนี่
ดูรถดูคนด้วยลูก
ลูกอะไรนี่ เข้าไปในข้างในได้นะรถรถ เข้าไปเลย เลยครับ โอ้โห อันนี้คืออะไรกระเช้า เดี๋ยวลูก แพ้ ออกมาก่อนลูก อ่าเข้ามา มาแล้ว อ่าออกไปออกมาออกมาเลย ออกมาเลย <laughs> โอ้ต้นอะไรนี่
ให้น้องยืนกับทีละคน
โอ้
ไม่ยอมไม่ยอมเอ้ยเอ้ย ไม่ยอมไม่ยอม
วิ่งอย่างกัน
โอ้เขาทำดีนะเนาะ อ่า
จูงจูง ยืนไหมล่ะ ยืนตรงนี้ได้แต่ยืนข้างในไม่ได้นะ จะไปลงข้างบนนั่นน่ะสวย อัดกันพ่อนั่นเมื่อกี้นี่มันวิ่งอ้อมไปจะลงนู่น ถ่ายไหมอ่ะ
ห้ามจับนะ
อ่ะพี่อาหันมาพี่อาหันมายิ้มด้วยยิ้มด้วยหนึ่งสองสาม
ถ่ายได้แต่ห้ามจับ ห้ามจับนะ นั่นพายุ ไปไหน โอ้ตรงนู้นมีมีอันนี้ด้วยมีหมอกเหมยควันด้วย
เป็นอย่างแม่
ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับ
ไปอยู่กับแม่ก่อนลูก
<laughs>
มันก็จับมันหน่อยจับมันหน่อย
ตื่นตาตื่นใจเหลือเกิน โอ้ยมีไอน้ำด้วย โอ้พายุวิ่งไปแล้ว โอ้นี่ดอกอะไรดอกจริงใช่ไหมเนี่ย ดอกจริงนะพี่เนาะ
จริงเนี่ยดอกจริง
โอ้
ลงทุนเท่าไหร่อ่ะดอกเนี้ย
<laughs>
ดอกจริง
สวยมากเลย นี่ไงกรุณาอย่าจับแน่ดอกจริง ดอกจริง
เนี่ยดอกไฮเดรนเยีย
ดอกจริง
ดอกจริง
เนี่ยพี่อายืน
โอ้ดูดิ นี่กล้วยไม้ใช่ไหมครับ
ใช่กล้วยไม้สวย้
โอ
หนึ
สวยงามเลย
่งสองสาม
ใช้งบเท่าไหร่อ่ะ
พี่อา
แล้วเดี๋ยวไปเลือกเอา
เอ๊ถ่ายกับ
ได้แต่รูปไป
กับยายแล้ว
ดูมันอย่างกับลิงไปไหนเนี่ย
<laughs> ดอกสวยมากเลย โอ้มีกวาง กวางเก็บดอกเลย
เออ ถ่ายนี่กับน้องเนี่ย
โอ้กล้วยไม้
ไปอายืนนะ
ฟาแลนด์เหรอ
ไปอายืนไปอายืน
ฟาแลนด์โอ้ยนี่
ไปอายืนตรงนี้ก่อนเลยคนมา
ครับ
เอออันนี้ก่อนนี่ไงนี่ไง
พายุซนนะพายุ
นี่
จ้า จ้าโอ้ นี่ไงกวานพะเยา กวานพะเยา
จ้าลูกจ้า ปีเชี่ยปีเชี่ย
จ้า
จ้าจ้า
จ้าเฮ้ยสวยงามสวยงามอยากลงอ่ะสิ นี่ผีเสื้อด้วยมีผีเสื้อด้วย เห็นไหมมีผีเสื้อด้วย อืมโอ้ผีเสื้อ
ไม่สวยตรงนี้ไม่สวย
ผีเสื้อขยับได้ด้วยนี่ไหม
เสื้อขยับได้ด้วยนะพี่อาเหมือนของพี่อาเลย
โอ้อันนี้อะไรอ่ะไอ้น้ำ
ใจไอซ์
ไอ้ไอ้โอ้
ตรงนี้ไม่สวยนู่นต้องไปนู่นตรงจานดาวเทียมนู่น มาพี่อา
อีกยาวไกล
กูอุ้มมันเลยกันนะ
สวยไหม สวยไหมเออสวย สวย ไหมโอเคเดี๋ยวไป
นอน
เดี๋ยวไปครับ
สิ
เดี๋ยวไปครับ
ไปพอ
โอ้มีคนร้องเพลง ไม่หนาว นะ
โทรศัพท์เขาอยู่ที่เรา
เออ
ไปเดินกัน
อายุ อายุ
สวยไหม สวยไหมสวย
ไปลอดห่วงไหมเป็นลอดห่วงไหมมีห่วงด้วย
ใช่ใช่จ้าจ้า
ลอดห่วงไหม โอ้ย อันนี้อะไรนี่พี่อา เขาเรียกว่าอะไรใส่ลุงอะไรเนี่ย
จ้า
ลุง ใส่ลุงอะไรจ๊ะ ใส่ลุงอะไรจ๊ะ ดูพายุโอ้ปนา เออ โอ้พายุสบายเลยนะ สบายเลยนะ
อ๋อรู้แล้วยุทำ
โอ้กระรอกบ้านกระรอก
ทำเหมือนชิปมังไง
เรามาเที่ยวบ้านกระรอกกัน
โอ้สองไป
เรามาเที่ยวเที่ยวบ้านกระรอก อืมเที่ยวบ้านกระรอก
ฝนก็ถ่ายรูปให้ลูกหน่อยลูกอยากถ่ายรูป
เดินไปยิงช้าแล้วน่ะ โอ้โห ยิงช้า หน้าเปิดเลย พอหน้าเปิดเลยอ่ะโอ้โห ยิงช้า ยิงช้า อ้าวเข้าไปมีอะไร มีอะไรไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้ บ้านต้นไม้ โอเคไหม
ประตูเปิด
ประตูเขาไม่ให้ออกทางโน้นมาออกทางเดิมนี่ลูก อ่าโอเคออกทางนี้ก็ได้ออกไปเลย โอเค
มันออกได้
ออกได้โอเค
ออกได้
โอเคครับโอเค <laughs> อ้าว
ขาสั้นเหมือนกันเลย
ถ่ายกับเพื่อนหน่อยดิโย
ถ่ายรูปไว้ลูก
แต่กว่าพ่อแต่กี้ปอเจอเพียนหนู
หืม เจอกัน
ยิ้มมา
ถ่ายถ่าย
ยิ้มมา
ถ่ายกับเพื่อนหน่อยโยถ่ายกับเพื่อนหน่อยนี่นี่เพื่อนอยู่นี่นี่ นี่เพื่อนอยู่นี่นี่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอวพะเยาม่วนใจ โอ้มีปลาด้วยเห็นไหม ปลาเต็มเลย
ไหน
ปลาเต็มเลย
นั่นมันนกกระสือ
อืมมีปลาด้วยเห็นไหม พญานาคกับเจดีย์
ไหนตรงนี้มีปอ แต่เรา
อืม
เฮ้ยมีปอตัวใหญ่ด้วย
อืม ปลาตะเพียนไป โชว์ โอเค ได้ ลูกโป่ง คนละชิ้น พายุก็ได้แมวเหมียวคนละชิ้น ค่อยมาเที่ยวใหม่นะ โอเคสวัสดีค่ะ